เอาเพแล้วดิ
เฮ้ยสไตล์เดิมเลย
สไตล์เดิมของเขา
โอ้ใครเลือกโนด้าหวานเจี๊ยบหรือเปล่าเกมนี้ ควัก option มาเป็น frag grenade เป่าไปแล้วจอบแจ๊บปิดจีจบอันดับที่2หยอดลงแรงเหลือเชื่อ
โอ้โหแล้วได้ด้วย
โอ้โนด้าเก็บ 1เอ็ดดี้ได้1แล้วปิดงานโดยโดนได้ผมซีนอนไฟจบ11ครับผม2เกมติดบ่วงฮะ โนด้าเฮ้ย
ผมจัดจัด
โอ้นี่ครับผมตอนนี้ต้องดูว่ายูตะเห็นครับผมโนด้าเปลี่ยนเป็นดาวอาร์โซฟิยาได้เอวิเบสิกมาด้วยอีกหนึ่งครับผมงานเข้าแล้วโนด้าโดนหน้าหลังแล้วมันจงเคาะจะเก็บไปเนี่ยแล้วโนด้าเก็บคิวนี้ได้ครับผมคุ้มค่าแล้วครับ
โอ้
เอาตรงนี้จอดรถมาเรียบร้อยแยกเล่นซ้ายขวานะครับด้านหน้าเอ็ดดี้อยู่ใกล้ชิดเลยฮะตรงนี้ยังไง
เอาเลยฮะทิ้งโคลซี่เลยบริเวณตรงกลางบ้านมาแล้วเอ็ดดี้บอกแหม่เป็นไงล่ะตรงนี้บ้านผมแต่ว่าโดนทางด้านเอทีเขาสวนคืนมาโคลซี่มาทางด้านเจนได้
อีกฝั่งนึงครับเดลต้ามิกเปิดน็อกเทดดี้ไปเอทีเปิดน็อกนอดราและปาระเบิดซ้ำไปอีกหนึ่งลูก
เอาแล้วฮะแบบนี้บุรีรัมย์อ้าวเรื่องโคลซี่ครับนี่ฮะเก็บทางด้านเจนออกจากเกมได้ด้านบนบ้านเหลือทางด้านแฟบคนเดียวยังไงกันต่อดีจะเดินขึ้นไปต่อไหมด้านเคม F1 ออกจากเกมกันไปช่วยกันในด้านเลวิสแล้วก็โดดลงมาล่างบ้านนี่ครับแฟบใจร้อนไปหน่อยทางด้านโคลซี่บอกใจร้อนก็นอนพื้นนะตรงนี้ โอ้
นอด้าแล้วด้านหน้ายิงเปิดเสียแบบนี้ให้ชุดเดียวหายไหมหายไหมขาดเม็ดหนึ่งได้อยู่ตรงนี้นอด้าเปิดน็อกมิลาช
เอาแล้วโนด้าครับ โอ้ยดีที่กดคอไปโนด้าแล้วเรียบร้อยไปด้านมอนตี้ได้อีกหนึ่งเอาแล้วฮะปัญหาของทีมวิสเกิดขึ้นแล้วเลยฮะ
โอ้และนี่ครับมาแล้วครับ 4 คนของบุรีรัมย์มาบีบพื้นที่แต่ว่าวงยังคงบีบไปด้านบนให้จีเล่นได้นะครับแต่ว่าเฟสถัดไปเนี่ยลงยากแล้วฮะ
บุรีรัมย์อ่ะ ใช่แล้ว เสียงปืนยิงกันมาแตกกระจายมาแล้วโนด้าได้2มาแล้วขึ้นมาป่าแล้วเรียบร้อยไม่ไหวฮะโอ้เป็นได้บุรีรัมย์เตสปอร์ตครับ
โอ้ย
แถมในเกมที่4ของวันนี้ฮะ11 คิว
และง้างระเบิดหย่อนสวนขึ้นไปบริเวณที่มีตำแหน่งเสียนะครับแล้วเด้งมาหนึ่งทีโอ้โหเปิดน็อกแมดด็อกไปแล้วแมดด็อกก่อนที่จะน็อกก็ได้ดึกเดียวไปเหมือนกันครับ
โอ้ย เอาเลยฮะ ไฟใหญ่ฮะตรงนี้และเอ็ดดี้จัดให้สกีน็อกไปก่อนหนึ่งแล้ววงบีบมาให้พวกเขาได้สู้กันต่อด้วยโอ้น่าสนใจเลยแบบนี้มีสโมกบังกันอยู่ถ้าได้เอ็ดดี้ก็พยายามอยากจะฉีกซ้ายขึ้นไปแล้วฮะแต่ว่าเจ้าพีเตอร์เนี่ยก็กลัวว่าจะยิงมาจากด้านหลังด้วยนะ
โอ้ ใช่ครับแล้วเนี่ยเหมือนจะเริ่มได้เดินแล้วนะครับเอ็ดดี้เก็บไฮสกิออกจากเกมไปก่อนครับโคนาซี่ก็พยายามเชิงไว้ฮะสโมกค่อนข้างหนาครับ
บุรีรัมย์ได้ยินเสียงแบบนี้เลยพยายามดันขึ้นหาทางจีเนียส
เอาเลยฮะบุรีรัมย์บอกแบบนี้ก็หวานเจี๊ยบสิครับโอ้เพราะว่าโดนประกบจาก2ทางจูดิโอรับด้านทวิกได้ไดเอ็ดดี้ปามือท้อไปพอวิ่งเราได้ชิกซิงมาเหมือนกันแล้วเอ็ดดี้ไปได้ยูตามาโนด้ามาเรียบร้อยปิดการด้าน GDS Sport จากเกมไปในอันดับที่13
โอ้โหระเบิดคู่นะของโนด้ากับชิกซิงครับช่วยกันปาไปปิด2คนทันทีครับบุรีรัมย์ได้ครบทีมแล้วขอถอยหนีนะสวยอีกแล้วโดนเคาะจากบุรีรัมย์โอ้โห
โอ้โห
รอบที่แล้วนี้ก็ลำบากว่าโดนตัดตายไป4เนี่ยต้นเกมรอบนี้ก็หายไปแล้ว3ครับยังไงดีล่ะอาร์คแองเจิล
อ้าวแล้วบริเวณตรงนี้บุรีรัมย์ยูไนเต็ดสปอร์ตบอกว่ามันเป็นที่ที่ผมขึ้นมาตลอดอยู่ดีคุณเป็นใครคุณจะมาขึ้นทางนี้ฮะ
เอาเลยสิยังไงอะมาดูกันดีกว่าว่าจะขึ้นมาได้หรือเปล่า
โอ้แล้วชิกซิ่งฮะตอนนี้ล้อมเลยครับเฮ้ยด้านอุ้ยแล้วชิกซิ่งรู้เปล่าอยู่ใต้เท้าตรงนี้ขึ้นมาต่อเอ็ดดี้ครับเปิดน้องได้วิแพทริกได้ด้านล่างมี CJ18 อยู่พยายามยิงสวนมาแล้วเจ็บด้านซ้ายใกล้ชิกซิ่งมุมนี้ไม่เห็นหรือเปล่าแล้วโคดาซี่น็อกทางด้านแมนด็อกได้ด้วย
แต่ว่าพยายามปาสวนขึ้นมาครับแต่ชิกซิ่งยังคงดักไว้อยู่โคนาซี่ไปยิงต่อหรือเปล่ายังไงออกเป็นแมนดาวที่น็อกไปแล้วนะทีมฟินเดิมระเบิดครับยัดลงไปรู้ตำแหน่งแล้วแต่โดนไม่เต็มครับเลือดยังเหลืออีกนิดเดียวนิดเดียวอีกลูกหนึ่งไหมยังไง
โอ้ย โอ้ยเอาแล้วได้ไฟกันยาวๆครับเพราะวงบีบหาพวกเขาแล้วด้วยแล้วเรียบร้อยเลยเป็นได้เจ้าพีเตอร์ครับถูกเก็บสนามไปลำดับที่13ครับไหวอ้าวแล้วเห็นใครวิ่งอยู่กลางถนนเมื่อสักครู่นี้โนด้าถือ
เฮ้ย
frag grenade ขึ้นมาด้านหน้าโอ้แบบนี้ก็หวานเจี๊ยบสิครับโนด้าบอกแล้วเต็มข้อล่อเต็มแข้งหายไปก่อนค้รับเป็นดียาน
โอ ย ร่วงไปหนึ่งแล้วยังไงไม่มีระเบิดต่อก็สเปรย์นี่แหละไอ้ยังไงยัดแสงแล้ววิ่งใส่ซะเลยโนด้านะครับใจมาแล้วตรงนี้จะเอาทั้งคู่ครับผมยังไงดีมาชิดมาชิดมาใกล้ให้เพื่อนคอยค้ำเอาไว้และจังหวะโผล่
แล้วยิงไปขึ้นมาโผล่มาแวบนึงเห็นไหมนอนอยู่ขาโผล่หรือเปล่ายังไงโนด้าค่อยๆแง้มค่อยๆแง้มแล้วขึ้นมาแล้วเรียบร้อยตรงนี้น็อกต่อมาโอ้แล้วเห็นอะไรไหมฮะสีน้ำเงินน้ำเงินฮะกำลังวิ่งมาก็แบบนี้เอาแล้วโอริกามิแบบนี้เรียบร้อยโดนโดด้ายิงไปสำหรับอากิตาแล้วโดนซ้ำเก็บงานทันที
นี่ไง โอ้ย
หวังว่าจะไม่ให้พวกเขาเข้าวงและด้านหน้าคือเรนด้านหน้าคือเรนและเอ็ดดี้เห็นก่อน กรอซ่าเรียบร้อยเก็บการทันทีโอริกามิอุราอุตังจบในลำดับที่6
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วโดด้ามาแล้วโดด้าบอกว่าเดี๋ยวขอเองด้านในเดี๋ยวเอาไฟไป
เฮ้ ย เดี๋ยวผมเอง แล้วเต็มข้อ
โอ้ย
ออกมาหาย
เอาชิคซิง
อุ้ยเกมที่สวยแล้วฮะสำหรับทางด้านทีมไทยเนี่ยโอ้
โอ้ย
ยเกือบน็อกคู่นะแบบนี้ไถต่อเนื่องไหมไถไหมแล้วอุโคราซี่บอกว่าเลือดมันร้อนอย่าห้ามพี่ไอ้น้องขออนุญาตเดินชิดเลยละกันแล้วขึ้นมาจุดคบเพลิงใส่ไปก่อนสักหนึ่งทีแล้วปาไฟไปไล่พื้นที่ด้านแมดด็อกถอยหลังมาเหยียบบอลทอไปเรียบร้อยเอาแล้วไฟไหม้ติดหลังแบบนี้แล้วเรียบร้อยเป็นโคดาซี่ครับน้องด้านแมดด็อกไป
เฮ้ย โอ้โห เผาได้เสร็จครับยัดแสงต่อเลยครับ3คนขึ้นมารุมกระหน่ำไปครับอ่ะขอ3ก่อนแล้วเอ็ดดี้ปิด CJ ไปครับมาในที่สุดครับผมพี่โอสามารถไปได้ MS ชลบุรีออกไปอันดับที่9ครับจริงๆครับไปยิงแทงต่อครับผมและเกมในนายโดนกดลงมาเอาสิเอ็ดดี้ครับยิงมาได้เสร็จแล้วบุรีรัมย์ไถต่อเลยครับรับซ้ายและขวา
ได้
เดี๋ยวนี้อาจจะมีจังหวะให้รอดออกมาถ้าบุรีรัมย์ยอมปล่อยครับ
โอ้ยแล้วจะชะโงกหน้ามาดูบุรีรัมย์แต่ว่าทางด้านทีมฟิกครับส่ง damage มาเจ็บจัดแล้วไฟลูกนี้เข้ามาด้านในเรียบร้อยลาก่อนครับผมพี่คิวชิกซิ่งครับ
เอาล่ะเราเปิดครับขอไปเช็คหน่อยตรงนี้โนด้าเปิดครับผมได้โซฟิยามาครับแล้วเรียบร้อยดับเบิลคิวปิดลีโอไปด้วยเลยนะครับผม SGD ครับถูกตัดออกไปแล้วขึ้นมาเป็นอันดับ3เรียบร้อยสำหรับบุรีรัมย์
แล้วตรงนี้มา แนบชิดสนิทกายบุรีรัมย์เต็ด esport ก
เอ้ยั
บทางด้านธีราทรไฟแล้วเห็นรถจอดแบบนี้รู้อยู่แล้วแหละว่ามีคนย้ำลูกนี้มาใต้ท้องรถ
โอ้
117 JR หายฮะตามสเต็ปแล้วเอ็ดดี้น็อกไปก่อน
โอ้โห
งานทันทีเลยโอ้โหรถไปติดซอกเขาแล้วตามไปติดๆเลยเป็นทางด้านธีราทรไฟจบลงไปในลำดับที่11
มาครับโนด้าครับเผาไปแล้วครับตรงนี้โอ้โหตายทั้งเป็นถ้าไม่ออกมาก็น็อกอยู่ดีก็เรียบร้อยครับเป็นโนด้าปิดงานมาดิบุรีรัมย์ครับ4 kill มาแล้ว มาครับโนด้าครับเดินไหลแล้วโนด้าคลีโนด้าได้มาอีกนิดเดียวได้มาหนึ่งก่อนครับแล้วอีกหนึ่งคนโลอยู่ใน smoke คนโล smoke มีไฟหน่อยขวานิดนึงขวาเรียบร้อยกระสุนหมดพอดี2นะสุดท้ายลาสบูเลตส่งหน้าของเซเวอร์อีสปอร์ตจบอันดับที่10ไปแน่นอนครับสามภาษาไทยฉีกสิ่งเคาะใส่ไปก่อนหาหน้าของเจเทรด smoke ไม่มีรถกำลังจะระเบิดต้องระวังระเบิดจากด้านไกลด้วยครับเนลทีรออยู่
คานหนีมาก่อนเท็ดดี้โดนน็อกไปจากชิกซิ่งเป็นชิกซิ่งปิด
อุ้ย
double kill ใส่ PMA เลย
โอ้แล้วเป็นการยิงเปลี่ยนเกมของชีคซิ่งเลยว่ะท่านผู้ชมว่ะ
ใช่ครับใช่ครับ กลับมาดูที่บุรีรัมย์กันต่อฮะโคเนซี่กับชิกซิ่ง
ตัดสินใจขึ้นรถแล้วครับสำหรับชีคซิ่งครับ
เฮ้ยถอยหลังไปโดมินิกตอเรโตเลย
เฮ้ย เฮ้ยแกเข้าเกียร์อาร์
เฮ้ย
เอาบังเอาหลังรถบัง200เอา200คิวไง
ผมถามจริงๆชิกซิ่ง
เอาหลังรถบังไงเอาหลังรถบังไงเอาหลังรถบัง
ดิจิตอล
ไม่โดนไม่โดนไม่โดน
ดิจิตอลดิจิตอลล้อหลอกซะด้วย
เฮ้ยแกเอาหลังรถ buggy บังเหรอเฮ้ย
200 IQ
เดินไถมาเลยครับบุรีรัมย์แฟดมา1ลูก2ลูก
โอ้ยไฟลามหรือเปล่า
จังหวะนี้เลลิกเดินขึ้นมาจาก
หมดพอดี
เฟอร์มาเก็บ2เลยครับ
แล้ว
โอ้นี่ไง
นูรินต้องเข้าแล้วครับคราวนี้เดี๋ยวดูแล้วปูชิวตัวใกล้น็อกชีกซิ่งแล้วปูชิวสร้างจังหวะให้นูรินสร้างจังหวะให้นูรินให้นูรินเข้ามาได้โดด้าน็อกปูชิว
เอาแล้วปูชิว เอา เป็นจังหวะสไลด์เนินพอดีครับผมและนูรีนะอาศัยจังหวะที่ปูชิวโดนน็อกเนี่ยขยับเข้ามาเล่นกับแฟลตทันที
อุ้ย
นี่ฮะโอ้โห
อุ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
รถนี่ฮะไหลเข้าเนินซ้ายหรือเปล่าถ้าไหลเข้าเนินซ้ายมุมนี้
เฮ้ยมันมีเนินพี่บอมมันมีเนินคอนเนซี่เราเรียบร้อย
ใช่ครับนี่ฮะเรียบร้อ ย
บุรีรัมย์ยูไนเต็ด esport
เนินซ้ายอย่างที่คิดจริงๆคือสุดท้ายแล้วเหมือนเขาเซตแผนไว้แล้วว่าถ้าเนินเนี้ยลงไม่ได้แงะไม่ได้ยังไงต้องเซตรถรอไหลเนินซ้าย
โอ้โห คือ
และเป็นจังหวะที่ไดบายพอดี
ใช่ครับคือเกมนี้มันแลกกันด้วยกลยุทธ์เหมือนรู้ทันกันอะ
แต่อย่างที่เขาอ้างมาเอ็ดดี้ได้ยิงฟรีๆเลยครับเรนโดนน็อกไปแล้วโดนซ้ำทันทีจากโคเนซี่มาช่วย
โอ้ย มุมนี้โนด้าเดินมาติดโนด้าเดินมาเอ็ดดี้ทำได้ครับผมส่งมิลาแต่ว่าโนด้าโดนเทกลับมาเอ็ดดี้ซ้ำไปก่อนเอาเลยครับ1-2มุมนี้บินเลือดน้อยแล้วซ้ำมาเก็บอีกหนึ่ง
ได้ครับยังต่อเนื่องอยู่ครับแล้ววงอัปเดตมาครับดูครับอยู่ที่ตรงนี้แหละครับบ้านหลังนี้เท็ดดี้อ้อมเข้ามาโดด้าจัดให้โนด้าจัดให้โดด้าแต่เป็นชีคซิ่งที่มาช่วยยิงครับ แล้วมันไม่ใช่แค่นั้นนะครับบุรีรัมย์กับธีรทรไฟเขายังวัดกันอยู่ระหว่างอันดับ3อันดับ 4และชีคซิ่งน้องเอ็กโคซิต
อุ้ย
โอ้โหแล้วปิดเลยไหมเพราะบุรีรัมย์รู้นะครับว่าปิดธีรทรไฟเนี่ยเขาจะจบอันดับ3ในรายการนี้ทันทีครับท่านผู้ชมเจ้าแมนระเบิดน้องแซมอีกแล้วเดินจริงๆเดินจริงๆโนด้าเก็บไม้แล้วจ๊อบแจ็คกับเจ้าแมนช่วยเก็บไปได้17 8เป็นน้องชีคซิ่งได้เฮ้ยแต่ปฐมวงศ์สำคัญเรียบร้อยโนด้าปิดด้วยมือตัวเองครับ